ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนครับทางช่องนะครับ ครับผลหวยเล่า ผลหวยรัฐบาลไทยออกครับพี่น้อง FC รอบเมื่อวานเนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่2นะครับ2เมษายน2567นะครับ เอาเซียนนาดีก็จะมาตามนะครับตามให้พี่น้องเขาคือเก่านะครับรัฐบาลไทยพ่อแต้มนะครับ ครับผลงานของพ่อแต้มรอบที่แล้วนะครับแตก90ล่างตรงๆนะครับ สูตรล่างอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC เอาเฮามาเบิ่งผลหวยรัฐบาลไทยออกก่อนนะพี่น้อง FC เนาะ ครับแดดส่องจักหน่อยเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าเซียนนาดีก็อยู่หน้าบ้านสวนนะครับ ครับพาสร้างเพิ่นมา ทำงานเนาะครับเนาะเพิ่น เฮ็ดเป็นบ้านสวนให้เซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ครับคืออยู่จุดนี้เนาะครับเนาะจุดที่ สร้างเพิ่นกำลังขุดเสาอยู่ ขุด หมองตั้งเสาครับพี่น้อง FC ครับเฮามาเบิ่งผลหวยรัฐบาลไทยออกก่อนนะครับพี่น้อง FC ครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับเมื่อวานเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยออก 803481นะครับเลขบน นะครับ รางวัลที่1นะครับ803481นะครับเลขล่างออก90ครับพี่น้อง FC ครับผลงานของพ่อแต้มนะครับรอบที่แล้วนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC เข้าที่90ตรงๆนะครับแต่ว่าตัวเน้นนะครับ <coughs> ตัวเน้นของพ่อแต้มนะครับ9596นะครับ นี่คือชุดเต็มเด้อพี่น้อง FC ชุดเต็มนะครับ มีทั้งหมด8คู่นะครับพี่น้อง FC วิ่ง9รอง7นะครับ เขา90ตรงๆครับพี่น้อง FC ครับมาตามต่อกันรอบใหม่เลยเนาะพี่น้อง FC เนาะ พ่อแต้มฟันธงใหม่แล้วนะครับ ชุด8คู่นะครับชุดเต็มนะครับ จังค่อยไปล่อโค้งสุดท้ายอีกนะครับ เอามาเบิ่งมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC ครับล่างอย่างเดียวนะครับ ครับล่างอย่างเดียวนะครับของพ่อแต้มนะครับพี่น้อง FC เอาขออนุญาตเขียนก่อนนะครับจังหวะที่ ซูมเข้าใกล้ๆพี่น้องเขาเบิ้งไปน้ำกันนะครับพี่น้อง FC ครับวิ่ง5ตัวเดียวครับพี่น้อง FC ครับวิ่ง5ตัวเดียว ครับจับคู่นะครับ <coughs> 50นะครับพี่น้อง FC 52 53นะครับ54นะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้มีแตหาล้วนๆเด้อพี่น้อง FC 55นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง FC อยู่ทงไห่ทงหน้า ครับ แล้วก็56 58นะครับ59ครับพี่น้อง FC ครับ เอาเลขวิ่งนะครับฟัน5ตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC ของพ่อแต้มนะครับพ่อแต้มเน้นให้นะครับ52 53 58ครับพี่น้อง FC เอาลองฟังเบื้องโค้งสุดท้ายอีกนะครับพ่อแต้มที่มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่นะครับพี่น้อง FC กับชุดรัฐบาลไทยนะครับล่างอย่างเดียว พ่อแต้มครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยนะครับบ่แม่นลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง FC รัฐบาลไทยนะครับ ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับวันที่ 16 เมษายนนะครับ 2567 นะครับล่างอย่างเดียวนะครับของพ่อแต้มเด้อพี่น้อง FC วิ่ง 5 ตัวเดียวนะครับ ครับหาล้วนๆครับพี่น้อง FC รอบนี้นะครับ ครับจับคู่นะครับมี 50 52 53 นะครับ 54 นะครับ 55 56 58 59 นะครับพี่น้อง FC เอาพี่น้องเฮ้าแคปหน้าจอไว้ครับ <coughs> ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแต้มนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้เซียนนาดีนะครับเดี๋ยวลงให้พี่น้อง FC เฮ้านะครับ ครับหวังว่าคง ปังอีกคือเก่านะครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยพ่อแต้มเดินดีแล้วพี่น้อง FC ครับรอตามอีกครับพี่น้อง FC เลขมีที่มานะครับ <coughs> จากวงในนะครับพี่น้อง FC ก็มีคือกันนะครับวงในกับเขาได้พี่น้อง FC ของ พ่อแต้มนะครับ เพิ่นส่งมาจากกรุงเทพนะครับพี่น้อง FC เอามารอติดตามกันอีกคลิปหน้านะครับ กับวงในนะครับรัฐบาลไทยนะครับ เลขลับมีที่มานะครับพี่น้อง FC ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง FC บ้านพ่อแต้มนะครับถูกเมื่อบ้านนะครับพี่น้อง FC 90นะครับ แต่ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง FC เพิ่นเน้นให้ก็คือ95 96 93นะครับ แต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นมากเก่านะครับเด่น9รอง7เอาก็ขอให้ปังๆอีกเด้อพ่อแต้มนะครับ ครับ เซียนนาดีก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ นำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับ <coughs> กับรัฐบาลไทยนะครับมาให้ พี่น้อง FC เฮานะครับเดี๋ยวไป หาหยิบจับลอตเตอรี่คือเก่านะครับ ครับบรรยากาศนะครับก็อยู่หน้าบ้านสวนครับพี่น้อง FC อยู่หน้าบ้านสวนนะครับสร้างเพิ่นกำลังทำงานนะครับเซียนนาดีก็อยู่ห่มไม้ ครับ ครับห่มไม้ <coughs> อันนี้เป็น ห่มต้นโพธิ์เด้อพี่น้อง FC อากาศเย็นดีนะครับ ร่มโพร่มไทรนะครับอยู่ หน้าบ้านสวนของเซียนนาดีนะครับ จุดนี้สถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้อง FC เอาบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ข้างนอกนะครับ แดดร้อนจักน้อยนะครับแต่ว่าเขามาในห่มอากาศดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีเก่าไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง FC ล่างอย่างเดียวนะครับ ของพ่อแต้มนะครับ <coughs> เอาให้พี่น้องเฮาแคปอีกรอบนึงครับ ครับเซียนนาดีก็สิตามต่อกับรัฐบาลไทยของบ่าวแหลมนะครับของบ่าวแหลมกับเขานะครับพี่น้องซี่ เข้าที่81ตรงๆนะครับของบ่าวแหลมนะครับ81หรือว่า18เดี๋ยวเซียนนาดีสิ พาพี่น้องเข้าตามคือเก่านะครับรัฐบาลไทยบ่าวแหลมต่องวดต่อเลยนะครับพี่น้องซี่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ